เรือนเป็นเรือนแก้วหรือว่า
ชิ้นหนึ่งอ่ะ อ่าเป็นเป็นเป็น
ครอบ ถ้าเป็น
ศิลปภาองค์ครับ
ศิลปภาเรือนแก้วที่
เป็นเรือนแก้วครอบไปแล้วแต่ว่าตัวนี้ต้องโปร่งอยู่แล้ว
ครับ
แต่ทีนี้เรื่องของเครื่องทรงเรื่องของสัดส่วนวิธีการถืออาวุธศาสตราวุธต่างๆเนาะอาจจะขอความอนุเคราะห์จากท่านอาจารย์นะครับว่าเออเราจะคอมเมนต์เรื่อง ถ้าเรื่องเครื่องทรงของเอ่อแท่นหรืออะไรเนี่ยจะสื่อความหมายให้เกี่ยวข้องกับ
เติมมือแล้วสวยขึ้นเลยอ่ะ
เอออันอันนี้ก็จะหล่อ
นี่คือศิลปะ
ด้วย
ครับผม มีอยู่ด้านหลังตรงนี้ครับผม
อ๋อ
แล้วในหน้านี้เราเราต้องการเน้นไปแบบแบบไม่ถูกว่า
หัวหัวข้อเรื่องคือเงาประเพณีล้านนา
ต้องถือถืออีกทีถืออีกทีให้อาจารย์
แต่
ถ่ายรูปถ่ายรูป
อยู่ใกล้
แนวเพณีล้านนาทีนี้เราก็ได้ต้นแบบจริงๆเนี่ยเอามาจากวัดเจ็ดยอด แต่ว่าน่าจะเป็นการทำโดยเอ่อจริตของช่างด้วย คือว่าเขามีฝีมือของช่างผสมเข้าไป
ๆได้ติดหนึ่งใบด้วยนะเนี่ย
คือหน้าตาก็คงจะเป็นกลุ่มงานเอ่ออะไรครับอาจารย์ คลาสสิกล้านนา
ครับพระสินาเนี่ย
แต่นะเดี๋ยวเดี๋ยวขยับไปยิ่งเดี๋ยวอาจารย์เขาเข้าเข้าข้างหลังเนี่ยอาจารย์ครับเดี๋ยวอาจารย์
ครับ
นั่งนั่ง
ถ่ายรูปเหรอ
หันหน้าหันหน้า
หันหน้ามาด้านนี้เลย
เดี๋ยวอาจารย์
เราจะได้เริ่มด้วยด้วย
อ่า background background
เออ background background ไง
ยังไงนี่นะครับเดี๋ยวเราเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอลองดู
เอาลองลองลองใส่
อันนี้เราจาก
พอพอลองเอา
แต่แรก
นี่ background ดีมาก
เอาเอาเอาตรงนี้ เออถ้านี้มันจะ ถ้านี้ลงต่ำถ้านี้มันจะเห็นแปดมัดทันทีถ้านี้จะหายไปนะถ้านี้
อืม
มันหายไป
ห่างไว้นั่นนะ
ถ้ามันหายไป
ใช่ใช่
ใช่ไหมมันหายไปถ้า
เออระวังกลางนี่นั่นนะ
คือ
อยากจะให้
ไอ้ตัวเนี้ยถ้าถ้าเราวิพากษ์กันก็คือว่ามันเป็นดวงไฟอาจารย์
ครับใช่
ซึ่งมันมันลักษณะแบบว่าปัญญาสมัยโบราณของเปรียบเทียบเป็นเป็นประทีปเป็นไฟอยู่แล้ว
แต่แปดแปดดวงเนี่ยผมเข้าใจแล้วแต่พอเราพอเราเอาไป
อ่า อ่าใช่
ไม่เห็น
ประกอบ
ใช่มิ
ชัดเจน
เมื่อกี้
มิติ
นะแปด
เมื่อกี้มันมันมิดไปมันบังไปครับมัน
มันบางไปหนึ่ง
มิติถูกต้องครับผมก็เห็นด้วย
ใช่ใช่ฮะ
เออ
แต่ถ้าเราอันนี้ มันก็จะตรงนี้จะมันไม่เป็นศูนย์กลางละเราจะเลื่อนยังไงให้มันได้
อ๋อ
ใช่ไหมพอพอเห็นปุ๊บให้เห็นปั๊บเป็นแปดทันทีนะฮะ
น่าน่า
เป็นแปดคือเลื่อนลงมาเนี่ยเราโดยที่ว่า ศิลปภาเนี่ย ยังเห็นตรงนี้ คือไม่ถูกบังถ้าอย่างนี้เรานั่นไงคือบังมันไม่ครบแปด ใช่ไหม
อ๋อมันมีครบ
ผมดูแล้วนะถ้างี้มันสูงไปหน่อย
เดี๋ยวเราลองเลื่อนดิเลื่อนดิ
ถ้าเราขยับ
คือไอ้ตัววงกลมเนี่ยอาจจะปรับขนาดเนาะ
ครับใช่ต้องปรับขนาดนะเนี่ยอยากให้เห็น ตรงเนี้ยแปดเนี่ยให้เห็นชัดคือเข้าไปโดนทันทีเลยแปดมรรคแปดทันที
มามีองค์แปดเนาะ
ถ้ามีองค์แปดเงี้ยถ้ามันได้อย่างเงี้ย โอเค
ครับผม
ถ้าเงี้ยถ้าไว้แบบนี้จะ
เอาอย่างนี้นะถ้าสมมติว่าเวลาเราทำจริงๆเนี่ย
มันหาย ครับ
อ่าเราสามารถจะขยับขนาดแล้วก็ขยับชิ้นงานเนี่ยให้มันอาจจะไม่เป็น symmetry หรือ balance ก็ได้ แต่ว่าให้มัน balance ในการมองเห็น
ใช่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 
ถูกไหมครับอาจารย์หมายถึงอย่างนั้นเนาะ
ใช่ใช่เออแต่
แต่ว่าเฉพาะอาจจะต้องขยายตรงส่วนตรงเนี้ยออกไป
แต่มันแต่ถ้าว่ามันวงกลมมันได้อย่างนี้ทันทีนะมันสามารถเห็นตรงนี้มันจะมันมันเป็น
เอาอย่างนี้ไหมครับอาจารย์ผมขอแนะนำว่าเราเอาประภามณฑลเนี่ยหรือศิลมณฑลเนี่ย
ครับ
มาจากพระเศียรก่อน แล้วค่อยมาเติมไอ้ตัวพวกนี้
ครับลองลองดูนะ
เอาอย่างนั้นดีกว่า
ถ้าทางนี้รู้สึกมันที่จริงมันสวยอะนะมันได้จังหวะแต่มันแต่มันมันมันหายไปอะแปดมันมันไม่ครบ
พอจังหวะจังหวะ อ่าอันนี้ผมเข้าใจละท่านปองเข้าใจเนาะ
ครับเข้าใจครับ
คือเอาประภามณฑลเนี่ยให้งามก่อน
ครับ
แล้วทีนี้เครื่องหมายตรงเนี้ยมาเรียงอีกทีนึง
ครับเรียงให้มันได้แปดให้เห็นคือคือเห็นโดนทันทีเลยแปดทันทีไง
อ่าเอาอย่างนั้นเนาะ
ครับ
อ่า
แปดทันทีอะ ใช่ไหมเงี้ยมันเห็นมันมันมันไม่ครบแปดไง
อ่าถูกต้องอันนี้เข้าใจผมก็มีความ
ครับ แต่แต่สัดส่วนมันสวยแล้วไง
สวยแล้วเนาะ
ก็สวยแล้วแต่ทำอย่างไรเนี่ย
อ่าทำอย่างไร
คือเห็นปุ๊บคือโดนอ่ะมักแปดคือครับใช่เลยอ่ะอย่างนี้มัน คนก็สงสัยเอ๊ะทำไมหายไปหาย
อาจารย์ชอบอาจารย์ใช้ศัพท์ไปรุ่นนะโดน
หาย ถ้าโดนมันหายไปเลยฮะมันความที่มันมันนะใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขออนุญาตคุณเอกวุฒิถือให้ให้นิดนึง
ครับครับลองดู
ให้ให้ให้ช่างวรวัฒน์มาดูด้วยตัวเอง
ครับบอลวัดดูมัน
จะได้เข้าใจถึง
ที่จริงสัดส่วนตรงนี้มันสวยแล้วนะแต่แต่ตรงเนี้ย
สวยสวยละ
ที่เป็นเพลิงที่มัน
คืออีกอย่างที่เราควรคำนึงถึงว่า เวลาเราติดตั้งจะห่างจะใกล้จะไกลยังไงด้วยนะแล้วก็ว่าแข็งแรงยังไงด้วยเพราะว่าของมันย้ายบ่อยๆเดี๋ยว
ครับใช่ใช่ใช่ฮะ ใช่ฮะ
ครับ
จะสูญหายได้
ใช่ ใช่ฮะ
ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับใช่ คือองค์ประกอบเนี่ยมันต้องสมบูรณ์ตามนี้
อ่า
ที่เห็นปุ๊บ
อ๋อใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ
ช่าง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 ป้อมเข้าใจเนาะ
ครับ
ก็หมายความว่าทำยังไง
ครับแบบ
เวลาอันนี้ชิ้นนี้หล่อแยก
รอแยกอยู่แล้วครับ
แต่ว่าต้องมาติดตั้งยังไง
ติดตั้ง
ครับติดตั้งยังไง
ติดตั้งนี้ผมผมจะทำเป็นเสา เสาที่ใหญ่ๆแข็งแรงนะครับนะครับเสาตั้งอยู่ตรงนี้
แล้วจะห่างไหมอาจารย์อาจารย์คอมเมนต์เรื่องห่างดิ
ครับ ห่างห่างนิดนึง
ลองลองดูห่างขนาดไหนช่างป้อมลองวางลองวาง
ตรงตรงเสาที่ตั้ง
เอาเอาวางเอาวางอย่างหนึ่งความห่างความใกล้
เออตามคำนวณ
ทีนี้ความห่างน่าจะประมาณ นิด
เพราะว่ามันเป็นเรื่องปัญหาและเทคนิคนะตรงเนี้ย
ใช่ใช่ตรงเนี้ย
อย่างอย่างนี้ครับนะครับประมาณนี้ครับ ขอบขอบอะครับอาจารย์ครับขอบขอบฐานครับทำเสา
แล้วแล้วเสาเนี่ยนะ
ครับ
เสานี้ต้องต้อง
เสาเสาเสาจะตั้งอยู่ตรงตรงข้างบนฐานเนี่ย
ครับ
ต้องไม่แปลกปลอมเลยหรือเปล่า
ครับนะครับ
ครับใช่อยากให้มันวิจิตรด้วยอ่ะ
ครับ สวยเลยครับเสาทำให้สวย
อ่าต้องต้องสวยด้วย
โอ้วิจิตรด้วยนะ
เลยครับ
ใช่ต้อง
แข็ง
เสา
วิจิตร
ด้วย
ต้องสวยเสา
ใช่ไหม
ไม่ใช่ทื่อเหมือนเสาบ้าน
ต้องสวย
ใช่ไม่ใช่ชื่อเสาไม่
ถวาย
เสา
ไม่ใช่ง่ายๆขึ้นไปธรรมดา
เสาต้องสวยด้วยครับ
อ๋อ
แต่ขอให้ดีไซน์ให้เป็น
สวยครับ
เออมีมีมีมิติของงานศิลปะเออ
นะฮะ คือทุกอย่างทิ้งไม่ได้อะ ทิ้งไม่ได้เอาใครย้ายก็สามารถที่จะเฮ้ยก็
ครับ
เออ
รักษาได้อะครับ
ใช่ครับ
เอาเหมือนก้านตาลปัตรอะนะอาจารย์นะ
ครับใช่ใช่ใช่
เออมีวนมีวน
คืออย่างนี้นะ ผมเรียนอาจารย์อย่างนี้ว่า เจตนาของเราคือว่าจะเอาเป็นพระ พิษณุกรรมประจำสาขาวิชา
นั่นแหละฮะนั่นแหละฮะ
มันจะมีการยกย้ายกันเป็นประจำ
ครับยกย้ายประจำ
ดีไม่ดีเนี่ยจะหายหรือว่าสูญหายอะไรชิ้นพวกนี้เขาทำมาก็ไม่ไม่ขาดละ
ครับใช่ ใช่ใช่ คือถ้าชุดนี้ มันจะขาดอะไรไม่ได้
อ่า
ความสมบูรณ์มันต้องตามนี้ทุกอย่างไงเราต้องดีไซน์ทุกอย่างในนี้
อย่างปัจจุบันนี้ เรากำลังดำเนินการส่วนนี้ผมก็อยากจะให้มันแบบว่าคิดรอบคอบตรงนี้ไว้เลย
ครับใช่ใช่ใช่ นอนช่างโต๊ะครับไม่คงไม่ยากลงไป
เนาะ อัน อันนี้ได้เนาะอันนี้ไม่มีปัญหาแต่ทีนี้ส่วนอื่น
ดีไซน์เสา ให้ให้ให้มันสวยอ่ะ
ครับ
ๆความจริงมันก็มีรูปแบบของเอ่อพวกประภามณฑลในทางพุทธศิลปกรรมอย่างพวกศิลปะแนวคุปตะแนวอะไรนะที่มันแข็งแรงอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เออใช่ใช่เสาคุกตาสวยครับ
อาจารย์เห็นไหมครับสวยนะครับ
เรามาประยุกต์เป็นล้านนา
ประยุกต์เป็นล้านนา
ลายครับได้
เราเน้นถึงว่าให้มันดูแบบแข็งแรงเป็นหลัก
ถ้าเราเป็นเสาเฉยๆเนี่ยมันก็จะทำดูนั่นมันมันขาด
อ๋อ ไม่น่าจะได้เนาะในเชิงวิศวกรรมศาสตร์เนาะอืม
ครับ
อ่าแล้วส่วนอื่น
มีเสาสวยๆอยู่ครับมีส่วนโค้งส่วนทอดส่วนลวดลายประดับมีมีครับมี
เออนั่นน่ะเนี่ยใช่ใช่
ๆคือไม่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 ให้รบกวน
ไม่ให้รบกวน
ไม่ให้แปลกปลอม
ครับใช่
อ่าแล้วก็ให้แข็งแรง
ครับ
อ่ามี concept อย่างนี้
ขาดอันใดอันหนึ่งไม่ได้ไม่สมบูรณ์คืออันเนี้ยต้องตามนี้ทุกอย่าง
ไม่ได้เลย โอ้อันนี้ปวดหัวแทนคนทำเหมือนกัน
สบายสบายสบายครับอาจารย์สบายสบายอยู่ในหมองอยู่ในหมอง
แต่แต่ผมผมผมว่าเขาเขาไม่ปวดหัวเขามีฝีมือครับแต่ถ้าเราช่วยกันเนี่ย
อ่าเดี๋ยวลองลองลองเทียบอีกทีนี้อ่า
ช่วยดีช่วยดีช่วยดู
เราเราเราจะ mark ไว้ก่อนหรือเปล่าว่าตำแหน่งที่ว่าจะพอจะได้แล้วอ่าเอาวงกลมก่อนเอาวงกลมก่อนประภามณฑล
การขยับได้นะครับผมเบา
ใช่ ครับต้องจะขยับหลังด้วย
ตัวนี้เรียกว่าเป็นรัศมีเนาะ
ครับใช่
หรือว่าประภามณฑล หรือว่าเป็นออร่าหรือว่าเป็นศิลมณฑลก็ได้นะ
อ่าครับ
ก็คือ
ใน
ประมาณนี้นะขยับครับ
ใน พุทธศาสนาเขาบอกว่าศิลปภาศิลคือศิลปภา
ศิลประภา ศิละก็คือเสียนเนาะประภาก็คือแสงสว่าง
ครับครับ ครับใส่เข้าไป
ที่ออกรัศมีนั่นแหละ
ตามรัศมีนะ
เพราะว่าเทพเนี่ยจะต้องมีสิ่งพวกนี้อยู่นะครับแต่ถ้าเป็น
ถ้าถ้าของคริสต์ก็จะเป็นอย่างเงี้ย
เป็นเป็นข้างบนเป็นหลอดนีออน
วงรีข้างบนเป็นวงรีครับเป็นเป็นโรงเรียน ของเราจะเป็นอย่าง
ของเราพูดให้ให้ดูแพงก็คือว่าเป็นศีลประภา
สวรรค์สวรรค์
อ่า เป็นเป็นเป็นออร่าเนาะ
ครับ
อันนี้ได้ใช่ไหมท่านก็ควรจะ mark ไว้ก่อนหาสิ่งตำแหน่งมา mark ไว้
แต่ตรงนี้ตรงนี้มันยังยังเจ็บอยู่ขยับให้เป็นแค่ได้อย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
เนี่ยฮะมันสวยเลย
ครับ
เอาอย่างนี้ดิส่วนที่ที่เราโดนตัดไปเนี่ยเราก็
ตรงนี้เอานี้เลย ถ่ายถ่ายรูปไว้ก่อนถ่ายรูปไว้ก่อน
อันเนี้ยนะพอนะให้มันเห็นปุ๊บมันเป็นแปด
เออ ตรงนี้ตรงนี้
เราอุตส่าห์ทำอย่างดีอ่ะเราไปหลบซ่อนอ่ะมันมัน
อ๋อมันไม่โชว์แล้ว
มัน มันไม่โชว์เลยมัน
แล้วอีกอย่างก็คือว่า
มันขาดเลยเนี่ย
แนวนี้ยังไม่มีนะ
มันไม่มีไงฮะไม่มี
เพราะว่าพระวิษณุกรรมลักษณะ
เออไม่มีเลย
แต่
ลักษณะอย่างนี้
พามันต้น
แต่
ไม่มี
เออสิริสิริ
ผมขอดูอีกทีว่าอย่างพระวิษณุกรรมใหญ่ๆเขาจะ ยก เนี่ยพระกรเนี่ย
อ่า
ตรงตรงเนี้ยอันนี้คือดีไซน์ไงนะ
ครับ
จะอยู่บน
ตอนตอนที่ถือลูกดิ่งนะ
ครับลูกดิ่งฮะมันต้องมันคือว่าคือจุดศูนย์ถ่วงอ่ะอันนี้คือจุดศูนย์ถ่วงเป็นกราวิตี้ไง
อ๋อ เป็นให้ให้ให้ดูตรงใช่ไหม
เนี่ยเนี่ย คือที่ช่างเขาต้องดิ่งไง
อ๋อ
มันต้องแต่รู้สึกนี้มันจะไม่ไม่มันจะไม่ดิ่งมันกลายเป็นเฉียง
อ๋อปรับมือเหรอ
ต้องอยู่ศูนย์กลางอาจารย์นะ
เนี่ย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 
ไม่ใช่ ที่อาจารย์ทำให้ดูอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อ
เราไปดูอย่างที่ที่วิศวกรรมทั่วไปอ่ะ
อ๋อต้องอยู่ตรงกลางนะอ๋อโอเค
คือมันเป็นหลักของวิศวะเองฮะนี่ฮะ
อ๋อ
อยู่กลางอกเลยเหรออาจารย์
เนี่ยลูกดิ่งไง
อ๋ออ๋อ
มันต้องมันเป็นศูนย์กลางของลำตัว
อ๋อ
ใช่ไหมฮะและนี่คือ
แบ่งด้านกายเลยเนาะ
แก้ได้เลยแก้ได้เลย
ครับ ใช่ไหมฮะ
แก้ได้เลยแก้ได้เลย
ถ้าอย่างนี้มันมันมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่ดิ่งนะ
อ่า
คือช่างทุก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 อย่างมันดิ่งคือเส้นตรงนะ
ครับ อ๋
ครับ
มันเป็น gravity ที่
อ
คนเรายืนคือ gravity มันถ่ายทอดตรงนี้ถ่ายเทลงไป
อืม ก็ก็ก็คือเส้น
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตแก้แก้เลยแก้ให้อาจารย์
แก้เลยเนาะ
โอ้โหแก้ทันที
ใช่ไหมฮะ เราทำไงนะฮะเนี่ยให้ให้ได้เงี้ยแล้วก็ยกขึ้นเงี้ย
มีถ่ายรูป
ออกได้เลยเหรอ
ว้าว
อย่างนี้กลายเป็นมัน
อ่า
ให้จับให้ช่วยเหรอ
อ่อนแอไปเลยฮะอ่อนแอไปเลยฮะ
ใช่ครับ
คือ
ดูแล้วไม่มีพลังเนาะ
ไม่มีพลังความการดิ่ง ทุกอย่างดิ่งทุกอย่างนะ
ดีแล้วที่อาจารย์ได้แก้ทันทีได้เห็นเลยอ่ะ
เป็นเส้นตรง
ต้องทำทันทีครับทำทันทีนโยบายฮะนโยบายทำทันทีครับ
เออ ต้องทำใช่ใช่ อ๋อ
แล้วอาจารย์เห็นควรเรื่องเกี่ยวว่าถือดิ่งกับถือเอ่อผึ่งนี่สมควรแล้วนะไหมครับจอบ
เอา
นี่
อะจอบอะ
เอาเอาอะไรมาเพิ่มไหม
อาจอบนี่ก็
ความหมายจะจะถูกต้องแล้วเนาะ
ก็คือตรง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 ด้วยกันนะ
เอาตรงเหมือนกันเนาะ
ครับ
อืม
จอบ มันจอบหรืออะไรเนี่ย
คือว่ามัน อันนี้เรา
อันนี้อันนี้เป็นเป็นตะขอช้างอ่ะมันเป็นจอบด้วยแน่
เป็นเป็น เป็นเป็นผึ่งอะเป็นผึ่งเป็นเป็นจอบอะครับ
จะได้จบจะได้จบ
ๆจอบอ๋อนะฮะถ้าเนี้ยมันมันจะมันจะขัดกันไปหมดนะฮะ
ถ้าใช่ก็ไปต่อ ไม่ใช่ เริ่มใหม่
อ่าเส้นมันตีกัน
ใช่ไหม เส้นมันตีกันถ้ามันดิ่งด้วยกันมันก็จะ
อ่าช่างช่าง
ใช่ไหมมันจะมีพลัง
ช่างค่อมทำตัวนี้มาหรือยังไอตัว
เนี่ยเนี่ย
ยังยังครับยังครับ
อ๋อ
ถ้ามันเฉมันก็
เอาเอาให้ตรงใช่ไหมอาจารย์
ทำให้ตรงตรงครับดิ่งอ่ะ
หันหรือว่าหันเข้าหันออกยังไงหรือเปล่าครับอาจารย์
ครับไม่ ดิ่ง
ไอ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 เนี่ยไอไอผึ่งเนี่ย
ไอ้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 ก้านอ่ะก้านเนี่ยให้ตรงตรง
แล้วต้องหันมาข้างหน้าหรือเปล่าไอ้ปลาย
เดี๋ยวลองดูเราดูดีเนาะเราดูดีครับเราดูดี
อ่าปลายแหลม เอาไว้สับหน้าคนอย่างเงี้ย
ครับ แต่นี่เขายกขึ้นมาแต่แต่มันอยู่ดิ่งนะ
อ่า
พอเราดิ่งอย่างนี้มันจะเป๊ะนะ
อ่า
ทุกอย่างมันจะ
คือจะได้ดูว่ามีแบบว่ามีแบบ
มีงานมีงาน
มีมาตรฐาน
ช่วยนวดได้เหรอ
ครับ
มีความตั้งใจ
มันมันคือเชิงช่างเลยฮะมันคือเชิงช่างเลยฮะ
มัน มันมันเป็นเจตนาที่ปรากฏมาในงาน
ครับครับมันเป็นมันแฝงนัยยะของความเป็นนั่นน่ะช่างอยู่ใน
ใช่ใช่อันนี้ผมก็เห็นด้วย
ครับ ครับพระพิสุทธิ์ธรรมคือเชิงช่างเนี่ย
ใช่
ดิ่งเนี่ย
อันนี้รู้เทพเลย
ครับครูครูครับ
รู้เทพของช่างเลย
เห็นไหมพลังมันเกิดขึ้นดีแล้ว
อ่าใช่ใช่ผมก็เห็นด้วย
ยก
ต้องมาจากฟาร์มจากตรงนี้เลยเนาะ
ช่างห้องไม่เคยเล่นแต่เดี๋ยวไปได้ครับ
วัดวัดดิ่งได้นะ
เราควรจะเอาติดไปหรือเปล่าเพื่อเพื่อเพื่อความแข็งแรงอ่ะ
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
มาก่อน
มันมันมันได้
เรามีส่วนช่วยด้วย
แน่มีส่วนช่วยมันไม่มีรูปดูดิ
เลยเห็นไหม เมื่อกี้มัน มันกลายเป็น
ในในในแง่ความแข็งแรงเราควรจะเอาติดไปหรือเปล่า
เอาออกไปหน่อยก็ได้ออกออกไปหน่อย
ออกมาหน่อยเนาะ
เออ
ติดไปแล้วมันจะลำบาก
อาจารย์ก็ช่วยปั้นพี่กิติก็ช่วยช่วย
อาจารย์อาจารย์เป็นคนถือไง
ต้องออกมาหน่อยเออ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 อย่างเงี้ย แล้วมันจะสวยทันทีเลย
อืม
อันนี้ก็ยังนะมันมันมัน
อันนี้ยังไปไม่ถึงไปไม่ถึง
เหมือน มันอ่อนแอทุกอย่าง
ทุกคนช่วยกัน
ครับ ลายมันดูมันมันมันจะแตกเละไปหน่อยนะผมว่า
ครับเนี่ยมันตีไปหมดฮะดินมันโต
ไอ้ตัวตัวลวดลายมันมันจะเละ จะแตก มันดูไม่เป็นล้านนา
สวยเลยมีเนื้อกันเนี่ยจันอ่ะตรงนี้
ครับ
เนี่ย
ใช่
พลังโอเค
ตัวดีๆ
เกือบจะเป็นคล้ายๆแบบปางปฐมเทศนานะ
มือมือก็ เหมือนประทานพรด้วยในตัวนะคือให้ความสำเร็จ
อ่า
อันนี้ต้องติดไหมต้องติดนะ
นะฮะ
เขาประคองเพิ่ม
ถ้าสมมติพูดจริงๆควรจะไม่ติดนะ
ประคองประคองไม่ติดไม่ติดไม่ติด
ควรจะไม่ติด อ่าใช่มีมีพลัง ดูแล้วมีเจตนาในตัวชิ้นงานสูง
ครับ ประคองประคองประคอง ครับครับ
ได้ กระดาษกระดาษ เอ สี่
เอาอะไรคะพี่ต้อม
อ่านี่นิสิตดู
กระดาษเอ สี่
กระดาษเอ
นะครับ
สี่ เหรอคะ
วันนี้ท่านอาจารย์ผู้ทรงได้มาเมตตาให้ความรู้นะ
การเรียก
ไม่ใช่ว่าปั้นออกมาสวยอย่างเดียว ลักษณะขององค์ประติมากรรมเนี่ย จะต้องดูแล้วแบบว่าคล้ายๆกับว่ามีเจตนา
มีพลังมีพลังมีพลัง
มีพลัง
ครับ
มีรูปแบบที่แบบว่าสื่อไปถึงเอ่อเจตนาของการสร้างอย่าง
ปากกาปากกาครับ
อ๋อปากกา
ชัดเจน
ตัวนี้ครับ อาจารย์
อืมในที่สอง
ไม่นี่เดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บ
เพราะถ้าสมมติว่ากรณีเอ่อเราทำไปไปแล้วเนี่ย สวยแล้วไม่มีคือสวยแต่รูปจูบไม่หอมไม่ได้นะต้องเอาให้เอาให้หนักเลย
นี่ถูกต้อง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 
พี่ต้อม
ประกอบประกอบอยู่เนี่ยถ้ามือตัวนี้เนาะ
เล็กดีมาต้องเอง
ถ้า
เองให้ท่านอาจารย์
นิ้วก้อยเนี่ย อย่างนิ้วก้อยเนี่ย
สุชัย
ส่วนใหญ่ชาติไทยจะกระดกหน่อยเดียว
ตรงนั้นเลย
ได้ครับ
นี่
สุดยอด อาจารย์ตั้งหน้าตั้งตาด้วยนะครับ
แล้วก็อยากก็นิสิตดูไว้นะครับพวกนี้เวลาท่านท่านใดอยากจะทำเป็นศิลปะวิจัยตัวจบเนี่ย
แค่มุมนี้มือตรงนี้แล้วก็เสียงแบบ
เราจะต้องมีกิจกรรมอย่างนี้ด้วยนะ
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยอาจารย์กำลังวิพากษ์อยู่
ในการได้รับการวิพากษ์ตัวชิ้นงานนะครับ
ได้ครับ
อ๋ออาจารย์กำลังทำอยู่พอดีเลย
ได้ครับ อาจารย์ต้องการกระดกมาได้เลยครับ
ฮะ
ได้เลยครับ
นั่นให้
อาจารย์บิดนิ้วได้เลยนะครับ
ครับบิด
ครับเดี๋ยวดีดดีดให้อาจารย์ดูได้เลยครับแล้ว
ครับ
ใช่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 
ตรงตรงเนี้ยมันจะมีมันจะมีเนื้อนี่หน่อยนะ
ครับ
มันจะมีเนื้อนี่นะ
อ๋อเนื้อเนื้อแต่ละอันนี้เหมือนประมาณนี้เลยนะครับ
บอบอตรงนั้นเนี่ยตอนเนี้ยมันจะหายน้อยมันจะแดงอยู่
ครับ ครับผม
อ่าเนี่ยเนี่ยมันจะขึ้นเนี่ยตอนเนี้ยมันจะมีน้อยๆ
ได้ครับ อ๋อ
บางๆแต่มันชัดเอาดีนี่ชัดกว่าเนาะ
ปั้นปั้นให้อาจารย์ดูได้เลยครับอย่างนี้
ครับ เออเนี่ยมันจะมีนะมีเนื้อ
ครับ
คือคือมันถึงนี่ช่วยนี่ช่วยนี่แล้วก็
แบบนี้ก็กระดกได้เลยครับอย่างนี้
อ่ากระดกแล้วกระดกหน่อย
ครับ
ครับอันนี้ชิด ยิบหน่อยเงี้ยเงี้ยมันจะเป็นเงี้ยป๊อปมันจะเป็นเงี้ย เออเงี้ยเงี้ยเงี้ยเอออย่างเงี้ยคือ
อะไรนะ
นะ
อ๋อ
จะเป็นผ้าไทยจะเป็นอย่างนี้หน่อยอ่าใช่ฮะใช่ฮะ
ดีด้วยแบบ อะไรเงี้ยครับโอเคครับ
ใช่ไหม อ่าใช่ฮะ
คำคำว่ามุทาก็คือ
หยิบหยิบหยิบแบบธรรมชาตินะ
เป็นภาษา
ครับธรรมชาติ
อาจารย์เนาะใช่ใช่
เนี่ยใช่ไหมคะ
โอ้โห
ค่ะโอ
มืออ่อนได้ทัน้ทีเลย
ได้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 
อืมสั่งได้
เออเห็นไหม สั่งได้ นิดเนี่ยเนี่ย มันจะเป็น
เติมเนื้อนะอย่าง
อ่ามันมีสาร
มันมันจะมี มันจะมีชีวิตอะไรขึ้นอีกหนึ่ง
ใช่
มันผ้าไทยเข้าไปจะเป็นเนี้ย
อ่านี่เป็นเป็นตรรกะอย่างหนึ่งเนาะใช่ครับผม
ผ้าไทยผ้าไทยอ่ะ นิ้วตรงเนี้ยมันจะช่วยตลอดนะ
จะมีตัวกิน
เฮ้ย
มัน
ทั้งมีพลังทั้งมีชีวิต
เนี่ย มันมีมันมีชีวิตขึ้นมา
แต่เราเตรียมปั้นนิ้วถวายเนี่ยครับแต่ครับถวายแล้ว
เนี่ยนะเรา ต่อยาวตรงเนี้ยเนี่ย เบาๆ แต่ตรงเนี้ยอูมๆเห็นไหมตรงเนี้ยนะไม่มีใหญ่นะครับไม่ใหญ่ ครับ
อืมใช่ใช่ไอไอส่วนนี้จะจะอ้วน
ตาอ้วนฮะต้นต้น
แต่ว่ากินข้าวอิ่มอ่ะดู
นี่นี่นี่แต่ละนิ้วก็ต้องมีน้ำหนัก
ดูดูดูอย่างผมเนี่ยมืออ้วนอย่างผมเนี่ย
มันมัน
ทุกอย่างตรงนี้มันจะใหญ่กว่านะตรงนี้จะค่อยๆเลือนเข้าไปเงี้ย
มือเหมือนกับคนมีสตางค์เนาะ มืออวบเนี่ย
มันจะมีมันจะมีเนื้อตรงนี้เนี่ยนะมันจะ
จะได้ไหม
มือคนมีเนื้อ
มีไง
ค่ะ
ต้องต้องตรงๆครับ
มันไม่แบนไง เขาทำ
ช่างละเอียดประณีต
โอ้ยต้องไปดูพระสุโขทัยนะมันคือ จุดแห่งความคลาสสิกต้องไปดูอ่ะดู
มัน
เออใช่
นี่มือออก
อ่อนแล้วก็หดตัวไปหมดเลยนะคนเห็นเราเราเกิด
ขนาดปางสายญาตินะคือที่สุดแห่งแห่งแห่ง
ครับ
เพิ่งรู้ว่ามีแบบ
นะฮะ ลงมา
ละเอียดมากเลยเนาะ
ใช่
ต้องเติมแบบเนื้อหนังมังสานะครับ
ครับครับใช่
ตามสรีระนะ
สุดยอดเลย
มิติของไอการสร้างสรรค์งานศิลปะเนี่ย มันเป็นอารมณ์ของเอ่อความรู้สึกอย่างเดียวเลยมันเป็นภาษาเนาะ
ครับ
ครับ
ในการเสียเขียนศิลปะเนี่ย
เขาทำเลยนะเนี่ย
จะได้ทุกคนเห็นแบบเนาะ โหเริ่มเริ่มมีเนื้อหนังมังสาแล้ว
ครับผม
โหอย่างไวอ่ะสุดยอดเลย
เหมือนกับจะ กึ่งนามธรรมกึ่งเหมือนจริงกึ่งอะไรนะ
อืม
ครับ
คือมันมันเป็นอัตลักษณ์หรือว่าบุญลักษณะของแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์เนาะมันเป็นในเชิงคติชนวิทยาอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
ว่าบางคนเนี่ยเขาก็มองว่าผอมบางเป็นสิ่งที่สวยงาม
อืม
บางกลุ่มก็มองว่าอวบอ้วนเป็นสิ่ง
ใช่
พวกพวก
อย่างสมัยถังเนี่ยใช่ไหมครับ
ครับ
ถังจะอวบอ้วนนะ
พวก พวกอ้วนของล้านนาเนี่ยมันคือสุดยอดของความ
อ่า
อ่าแต่ว่าของล้านนานี่รับอิทธิพลปาละมาเหมือนกับถังเหมือนกันก็
อ้วน
ใช่
เลยอ้วน
อ้วนตุ้ยหนุ่ยปุ๊กลุก
เลย ชอบกินแกงฮังเลอ่ะนะ
เอออันนั้นน่ะ
<laughs> กินนักๆเลยครับโอ้สมัยนั้น
กินน้ำมันนักๆใช่
มันสวยอ่ะของของสุโขทัยอะครับ
อ่า สุดยอดเลย เออนี่ลีลาเนาะ
เนี่ยเนี่ย มีเยอะ
ดูไม่เบื่อ ปั้นมาตั้งกี่ร้อยปีใช่ไหมอาจารย์ก็ยัง
ครับ
ปัจจุบันนี้ปรมาจารย์ก็ยังสู้
โอ้ยกล้องกล้องดูเนี่ย
เหมือนจริงเลยครับ
มันมีมีสุโขทัยนะ
ครับ
มีเป็นบัลลังก์อุ้มอยู่อ่ะ
อ๋อ
นะอุ้มอยู่เนี่ย เนี่ยเห็นที่หอมเห็นที่หอมเนี่ยเนี่ย
ตัดเลยนะ
อุ้มกัน คนมีมีเนี่ยไม่มี
โห แค่นี้ก็พลัง ส่งพลังอ่ะ
แต่หน้าหน้าผมแสดงความตั้งใจไหมครับ
สุดๆอาจารย์นี่อาจารย์ส่งพลังไปที่มือหรือเปล่า
ดูหน้า
ใช่ใช่ใช่
โอ้ย
ได้แบบ
ลูกศิษย์คนนี้เชื่อใจได้จิต
ยกจับ
นี่
จิตใจเขาดี
ขนลุกอ่ะ
โอ้ครับ
จริงๆเขาเป็นคนจิตใจดีด้วย
ดีเลยอะ
ครับ
องค์ลงละ
ตั้งตั้งแต่เขาไป สมัยเรียนนะเขาเป็นเด็กที่มีจิตใจที่ดีไงเขาเหมาะเหมาะสมที่เขา
อ่าใช่ใช่
เหมาะสม
ปั้นพระ
ใช่
คู่ควร
เหมาะสมเหมาะสม
เขาไม่โกรธใครง่ายหรอกเนี่ย
เนาะ
ยิ้มแย้มแจ่มใสตลอด
ถ้าคนไหนทำให้เขากดนี่แสดงว่าโอ้
แน่นดังแผ่นดิน
โอ้
โหยคนนั้น
เขาเขามีความสัมมาคารวะครูบาอาจารย์ทุกอย่างครับ
ใช่ครับใช่ครับ
กอดหนอขอกอดมือสุด
ครับครับครับ
ครับครับครับตลอดเลยครับ
ครับครับ จริงเพื่อก่อนนี่เขาเขาจะสนใจ
อืมครับ เมื่อก่อนอาจารย์สอนที
สอนผ่มสอนจิตรกรรมให้เขาดูประติมากรรม
อ๋อ
ที่เจ็ดยอดครับ
ครับผม
แต่สอนวิชาทัศนศิลป์ความซาบซึ้งศิลปะเนี่ยให้เขา
ทัศนศิลป์ ครับโอ
การมอ้งภาพว่าสิ่งยังไงให้มันดูงาม
มันดูงามดี
ของแต่ประเทศของไทยเราเนี่ยเปรียบเทียบ
คือ
ครับ
นี่
อ
ไอ้ตัวนี้คือื
นะ
ม
ตัวบังคับที่เขาต้องเรียนมาหมด
โอ้โหพลังพลัง
ใช้วิชาสุนทรียะ
ไม่ใช่ว่าปั้นสวยๆอย่างเดียวนะต้องมี
อ่าเขาต้องเขาต้องเข้าใจศิลปะต่างประเทศด้วยเขาเปรียบเทียบทัศนศิลป์นะเราก็มีเปรียบเทียบของไทยกับของต่างประเทศไง
ครับ
ของต่างประเทศเป็นอย่างไรของไทยเป็นอย่างไร
แล้วเราก็มา
ครับแล้วให้เขาไป
ประยุกต์ใช้
แต่ปิ้นอะไรนะปิ้น
ครับ ให้เขาเราเนี่ย
จะส่งไปเยอะส่ง
มาเป็นประโยชน์เขาไม่ใช่ หลักการ
นั้น
น้องจุ๊บขอเสวนากับอาจารย์ด้วยแล้วก็หนึ่งใบเลยครับ
เอาได้
ได้ได้
อาจารย์ทำไมทำไมของเราของเราต้องไปดูต่างประเทศด้วย
อ๋อเพราะมันมันเป็นแม่แบบไงที่จริงๆแล้วเขาทึ่งเราเขาทึ่งเราที่ว่าเรา
คือไม่ดูไม่ได้ เรา
เราเนี่ยเป็นลักษณะนามธรรมกึ่งนามธรรมมาก่อนอย่างของเต๋าเนี่ยเขาเล่นนามธรรมมาก่อนไงถ้า
อ๋อใช่
ของตะวันออกเราเนี่ยเขียนเป็นแบนภาพภาพก็จะแบนไม่มีกล้ามเนื้อ
เออของเขานี่มันนะดวงเดวิดนะนะอาจารย์นะ
ฝรั่งเขาว่าเขาเรียนเขาอ่าใช่ใช่
มีแบบ
อย่างกลุ่มของอิตาลีเนี่ยเขาต้องศึกษากล้ามเนื้อ perspective ที่ชัดเจนเลยเขาเรียนเขา
ของเรา
แต่ถ้าเกิด
เราทรงวาด
ใช่ใช่ตอนหลังพอทำไปแล้วก็จะคลี่คลายมาเป็น
วาด
รูปนามธรรมและเป็นนามธรรม
อืม
แต่คนไทยเนี่ยหลักจิตรกรรม ศิลปร
ครับ
เป็นพุทธรูปที่สังคอตั้งแต่ไหนแต่ไร
โอ้โหอย่างนี้แล้ว อย่างนี้แล้ว
ไม่เทียบกันเลย
อ๋อใช่ใช่ใช่ตั้งแต่หัวตั้งแต่พระเศียรมานะ
เนียนมากเลยนะพี่
ใช่ เอ้า ทำไมคิดได้ไง ลีลาอย่าง
มีเจ้าตัว
ของแต่ละอย่างของสุโขทัยของ ของธวดีของอ่ากรุงเก่า
อ๋อ
ข้างในข้างใน
ดูเห็นเราก็ได้ที่อาจารย์ไปให้ตะวัน
แล้วความงามเวลาเราเราเรียนปั้นจริงๆครับอาจารย์เราเรียนปั้นอย่าง
ที่อาจารย์ไปให้ตะวัน ที่อาจารย์ไปให้ตะวันให้
อะไรที่เราต้องบอก
ต้อง ระวัง
อ่า
ระวัง
ที่อาจารย์ไปให้ตะวัน
ความอดทน ยิ่งใหญ่ ความที่จะมีพลังได้เราคนเราอยู่นะเราต้อง ไปเราต้องไป
ของอาจารย์เหรอคะ
ถ้าเราต้อง
อืม
ต้อง ได้ นี่ก็มาเรียน
อาจารย์
ขอบคุณโอ้ขอบคุณครับ
อาจารย์เก้าอี้นั่งกับพี่คุณผิงก็ได้ ค่ะอาจารย์เสวนาเลยค่ะพักผ่อน
อ๋อ ครับ
ครับ
อาจารย์ จริงเป็นอาจารย์ยังไง
เอ่อผมเป็นนิสิตปอเอกครับ
อ๋อเหรอฮะโอ้
แต่เขาบอกว่าเคยสอน
เมื่อเมื่อก่อน
สอน
อ๋อเหรอฮะ
ภาษาญี่ปุ่น ก็ลาออกไปแล้ว
เป็นเป็นคนญี่ปุ่น
เป็นเป็นคนไทยอาจารย์
เห็นหน้าตา บอกไม่ได้
คน
อ๋ออ๋ออาจารย์อยู่มอะไร
ญี่ปุ่น ตอนนั้นมันเป็นเขาเรียกว่า สารสนเทศจีน ไปสอนที่มอ
แต่ยังยังไม่ได้เรียน ถ้าติดไปส่ง
เกิดความชอบ
น่าจะรออะไรพี่ก็ไม่แน่ใจนะจ๊ะ
มาเรียน
อ๋อ